กราบสวัสดีครับผม ยามดึกที่ทุกคนกำลังจะนอนหลับนะฮะ FA มาแล้วครับคู่เดือด FA เจอท็อปคิว บอกเลยว่าคู่นี้น่าจับตามอง เลย ขอกินเมโลแป๊บนึงนะ 4 Arm eSport หรือ FA ครับ line up ของ FA ฮะ ในรอบ8ทีมครับจัดชุดใหญ่มาเลยนะ 4 Arm ออกัสสล็อตแล้วก็โปรเตเต้ครับ ทางด้านท็อปคิวครับท็อปคิวลูกเกตโจ๊กเกอร์ซูโม่ 4 Arm ฮะเจอกับใครเนี่ย เรียบร้อยน้องดาว ท็อปคิวน้องดาวไปก่อนเลย2ตัว Google ว่าบอลไทยสด
First blood.
โฟอาร์มน้องดาวนะ เดี๋ยวจะจับภาพคนละฝั่งนะ
Double kill.
<laughs>
Triple kill.
เดี๋ยวจะจับ FA ก่อน FA นะครับ 1-0 เลย จะภาพท็อปคิวกันต่อ คือเป็นเกมที่น่าจับตามอง เลย บอกเลยว่าคู่นี้ น่าดูและ น่าดูที่สุดของรอบ8แล้ว เพราะว่าทั้งสองทีม มีความ คุ้นชินกับรายการช่องผม และก็ มีความเป็นแชมเปี้ยน สูง ที่ต้องมาตัดกันเองในรอบ8เนี่ยมันยาก มากเลยนะ บอกให้ หมดแรง
First blood.
เอ้า เฮ้ย FA มา
Double kill.
FA เอา FA เอาแน่นอนนะ ยังไงได้ FA นี้ถ้าเอาชนะท็อปคิวได้ FA เอาแชมป์แน่นอน ในการนี้ FA มาเต็มแน่นอนนะสำหรับรอบ 5 ทีมสุดท้ายเนี่ย ASMR กินไมโล อร่อย มีปักกิ่งด้วย อร่อย เอ2 สูง เฮ้ยเต้เอาเรื่อง ได้5 คิว เฮ้ยเต้โดนสวนไม่น่าชมมันเลยโดนสวนเลย
First blood.
ซูโม่ครับ จะซ้ำก็ติดโคโน่ตัวเองด้วย โดนโถมจังหวะนี้ไม่รอดนะ ซูโม่โดนเก็บไปครับสล็อตมาได้1คิวแรกของเขาและจบทันทีครับสล็อตเก็บ3-0นะ เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อนเดี๋ยวภาคมันเลยอ่ะ พอดีไม่ได้กินตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่ใช่เลย ไม่มีข้าวกินแล้วตอนเนี้ย ต้องกินเมโลแช่แข็งในตู้เย็น เร็ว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 เลย ดูไปก่อนนะขอกินก่อน ท็อปคิว1คิวเองอะ เฮ้ยระเบิด ท็อปคิวดาว 2
First blood. Double kill.
เฮ้ยระเบิด ตัวแปรออกกัดไปส่วนหัว1เม็ด ซูโม่โดนออกกัดเก็บเฮ้ยแล้วโดดอย่างนี้ไม่รอด เรียบร้อยโจ๊กเกอร์โดนเก็บไป FA มาเฉยเลย FA แม่งมาว่ะเหมือนจะเล่นได้ดีนะ FA เล่นดีจัดฮัลโหล บอกเลยว่าระเบิดสำคัญมากครับ 4-4 มีไว้ใช้ครับไม่ใช่มีไว้ดอง โอ้โห 5-0 เล่นไวไปเป้า เท่าคิวยังไม่ได้คิวเลยอ่ะ 5-0เลยเหรอ เฮ้ยท็อปคิวยังไม่ได้คิว โจ๊กเกอร์กับลูกเกดยังไม่ได้คิวเลย อ่านว่าลูกเกดปะ หรือลูกกูลูกไก่ลูกขวย <laughs> ลูกเขย อ๋อ ลูก56โอ้โห กูอ่านลูกเกด โอ้โห อ่านลูกเกดเฉย ตัวนี้ท็อปคิวเหลือตัวเดียว ท็อปคิว AW เต้เต้เต้นอกดาว ออกัสเลือดเหลือน้อย เฮ้ย ไม่ต้องชุบฮะบอกเลยว่าไม่ต้องชุบ เฮ้ยเก็บ2หรือเปล่าเฮ้ยจุกไม่จุกด้วย เฮ้ยโคโน่1สเต็ป สเต็ปนักแข่งโอ้โห เก็บหมด 5-1 ฮะ 4 คิว เก็บ3นะท็อปคิวเก็บ3เอาบังกับปะ
Hah?
Apa?
Oh. Itu kali kau yang solo yang
Ya, betul dah. Oh, yang ini.
Hah?
Lagi ke ya? Baik ya, kalau apa nak betul dah pasti ini.
Mau apa yang kau tinggi?
Ini ke. Kita atau baik. Mana ni? มันกัดไม่เข้าสิ เบะบ้าง ก็ว่าอยู่อะไร มาพร้อมแล้ว 5-1 ท็อปคิวจะยื้อฟื้น ได้หรือเปล่าเนี่ย ออกัสครับ ระเบิดออกัสโดนไปเลยครับออกัสนอกดาวระเบิดจังหวะนี้ทางด้านท็อปคิวมีอยู่3ตัว FA ตัวคนเดียวเก็บ3ไม่ได้ครับเพราะว่าโดนข้างหลังท็อปคิวเก็บอีก1คิวเพิ่มเป็นสกอร์ตัวเองแต่ด้านโจ๊กเกอร์ได้มา2คิว ไม่ได้อยากเป็นเสือนะไม่ได้อยากล่าเหยื่อ โอ้โห โอ้โห เต
First blood.
้ เต้ปั๊มยายาวๆเลยเต้เต้ปั๊มยายาวๆเลยท็อปคิวชุบยาวๆเลยจังหวะนี้ เต้ปั๊มยายาวๆเลยเต้ เต้เล่นสไนนี้ ป่าได้หนึ่งระเบิดด้วย
Double kill.
โอ้โห5-3มาแล้วท็อปคิว ท็อปคิวมาแล้ว ท็อปคิวมาแล้ว ท็อปคิว ท็อปคิว ท็อปคิวมาแล้ว ท็อปคิวมาแล้วเฮ้ยท็อปคิวมาแล้ว เฮ้ย อ้าว ไม่ได้อยากเป็นเสือทำไมเลยอยากล่าเหยื่อ แล้วด้วยกัน ออกัส10 kill เอาเรื่อง ออกัสเคยเป็น MVP ในรายการหนึ่งนะฮะทำไปได้15 kill 15 kill 6,000 damage นะ โคตรเอาเรื่องอะ
First blood.
เกมสูสีนะ หลังๆนี้เกมสูสี แล้วท็อปคิวไปชุบมาได้แล้วอีกคนนึง ลูก5-6ลูกห้าลูก5-6ลูกเกดได้ไงกูอ่านว่าลูกเกดได้ไงเนี่ย กูละท้อจริง อ้าว
Double kill.
เฮ้ยสล็อตปั๊มยา แล้วด้านล่างขอปั๊มอะไรบ้างล่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสล็อตชนะเฉย เอาเรื่อง อ้าวบอลไทยเสมอแล้วล่ะ ใช่ปะเนี่ย บอลไทยเสมอแล้ว นั่นไง แมตช์พอยต์ของ FA ครับ โปรตุเกสโปรตุเกสโปรตุเกส ซูโม่สแลมเมอร์ครับโจ๊กเกอร์จูเข้าไปเจอกับออกัส ออกัสเก็บโฟอาร์มซ้ำ ลูก5-6ท็อปคิวสไนเปอร์ แล้วซูโม่ไปเก็บสล็อตหรือเปล่า 2-3 เอ้าเอฟเอเสียเปรียบเฉยเลย เฮ้ย AW ดังสนั่นกล้องเมืองอาวนัมเบอร์ เด็กรอจัด เฮ้ยโฟอาร์ม โฟอาร์มทำอะไรอยู่ แล้วออกัส4 3-1 3-1พลิกชีวิต 3-1พลิกชีวิต ไม่รอดครับโดนกดจับ5 เม็ด6 เสียบ เลยว่าคนนี้ไม่มีใครยอมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ Yeah. Yeah, yeah, yeah.
เดดไลท์ เดดไลท์ผมชอบกางเกงนะ ผมก็ใช้อยู่กางเกงเนี่ย แต่เป็นอีกรหัสนะเพื่อน
Blood.
ไม่ใช่รหัสผมรหัสเพื่อน AW สับรัวๆขอดูตัวนี้ดีกว่า FA เสียไปก่อนหนึ่งโอ้แล้วระเบิดครับ ระเบิดครับ ระเบิดกำลังสลับปาระเบิด โอกาสไม่น่ารอดอ่ะ เฮ้ย โอ้โห กดจับๆเลยวะ Ya. Ya.
Tak
Oh iya balik
Tak itu.
Lagi ada bahasa baik lah.
Hmm. Tanggung kuah. Dekat back tu.
19 นาทีผ่านไปแล้ว สล็อตกันบ้างครับ
Sing pula ni. Oh, tu bang.
โหระเบิดไกลจัด ไกลจัดไกลจัด
First blood.
เฮ้ย FA มา FA มาแน่เกมนี้ ตัวเดียว จบครับ FA เข้ารอบ 5 ทีมสุดท้าย Let's go.